สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม วันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง อืม หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินนะ เขาเรียกว่า อ่า แกงเหมือนกันแต่คนละหม้อ นะครับ วันนี้ตั้งประเด็น แกงเหมือนกันแต่คนละหม้อนะครับ ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ อ่า การแสดงตลกนะครับ อืม ทั้งตลก ทั้ง เอ่อ นักร้อง ร้องเพลงนะครับ เดี๋ยวจะ วันนี้จะพูดโดยรวมเลยเนาะ นะครับ แต่ว่าเอาประเด็นนี้ก่อนนะครับ อ่า เอาประเด็นของตลกก่อนเนาะ เพราะว่า เขาเรียกว่า ตลกเนี่ย คือ แสดงหรือว่าเล่นตลกเนี่ย เล่นเหมือนกันนะครับ มุกเดียวกันนะครับ อ่า ผมหมายความว่ามุกเดียวกันนะครับ <coughs> แต่วิธีการเล่นการพูดลักษณะท่าทาง จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้น เอ่อ ตลกที่ ผ่านจุด ที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว นะครับ ก็จะทำได้นะฮะ หรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไร ตลกที่ ผ่านประสบการณ์ในการแสดงนะครับ ในการเล่นตลกมา นมนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบปียี่สิบปีสามสิบปีอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกคน ก็ การแสดงตลกนะ นะครับ นอกยกเว้นเสีย เพิ่งเล่นตลกใหม่ๆนะครับ คนที่เล่นตลกใหม่ๆนะฮะ อันนี้ย้อนยุคย้อนไปนะนะ ตั้งแต่ ใครก็แล้วแต่นะครับ ย้อนไป ตอนที่ตัวเองเล่นตลกใหม่ๆ แสดงตลกใหม่ๆ ก็จะต้องฟัง <coughs> ฟังคนโตนะครับ หรือว่า คนที่เล่นก่อนเรานะครับ หรือหัวหน้าคณะนะครับ หัวหน้าทีมนะครับ หรือว่ารุ่นพี่รุ่นครูบาอาจารย์นะครับ เราก็ต้องฟังเขาเนาะ เพราะว่าเพราะเราเล่นใหม่ไง เราเล่นยังไม่เป็นไงอาจจะเป็นนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมใช้เวลาอยู่บนเวทีนะ นะครับ ประมาณเกือบเกือบนะครับ ใช้คำว่าเกือบหนึ่งปีนะครับ ถึงจะได้ ฉายแสงได้นะ เกือบหนึ่งปีนี่ไม่ใช่ว่าจะ แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะหนึ่งปีนะครับ เกือบหนึ่งปีนี่แหละแต่ถือว่าเล่นเป็นไหมเล่นเป็นนะครับ อืม เล่นเป็นนะฮะแต่ว่ายังแบบยังไม่ได้เก๋าพอไง <coughs> อ่ามันก็จะเปรียบเทียบกับ ขึ้นมาเล่นใหม่ๆเนาะแบบ ครั้งแรกนะครับเดือนแรกสองเดือนแรกสามเดือนแรกเนี่ยยังนะครับ อ่ามันจะต้องผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นเด็กเก็บของก่อนนะครับอ่าเด็กเดินตามหัวหน้านะครับหาน้ำหาหิ้วกระเป๋าหานงหาน้ำให้กับ อืม นะครับ ให้กับทีมงานอะไรเงี้ยนะครับให้กับพี่ๆนะฮะ นั่นแหละ แล้วในช่วงนั้นนะในช่วงที่เราเล่นตลกใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นปีแรกสองปีสามปีอะไรก็แล้วแต่ในฐานะที่เราเป็นตลกใหม่นะครับตลกเก่าๆนะตลกรุ่นเก่ารุ่นพี่นะครับรุ่นใหญ่รุ่นครูบาอาจารย์อะไรก็แล้วแต่เขาจะบอกจะสอนเราว่าเล่นอย่างนี้นะอย่างนี้อ่าลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนที่ผมเคยพูดเมื่อเมื่อก่อนเนาะพี่เจมส์เชิญยิ้มนะครับ อืมพี่เจมส์เนี่ยแกเสียไปปีนึงแล้วเนี่ยพอดีครบปีแล้ว นะ เอ่อ แกสอนนะอ่าวิธีการเล่นนะเพราะว่าตอนนั้นเราเล่นใหม่ๆขนาดอยู่กับเขาได้สักปีสองปีแล้วนะเขาก็ยังเอ่อ อ่าเคี่ยวนะเคี่ยวเข็น ให้เราแบบให้เราแสดงให้ได้อย่างเงี้ยอืม ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำเสียงการออกเสียงการใช้เสียงสูงเสียงต่ำอารมณ์นะครับอารมณ์ลักษณะนะครับการช็อตมุกอะไรก็แล้วแต่เนาะ นั่นนะนั่นหมายความว่า ที่เราเล่นใหม่ๆแต่ ที่ผมบอกว่า แกง เหมือนกันแต่คนละหม้อนั่นหมายความว่า ตลกที่มีประสบการณ์แล้วเนาะเล่นมานานแล้วเล่นเป็นแล้วอ่ะพูดง่ายๆ อ่าแสดงเป็นแล้วอ่ะอืม นะครับ มันก็ มันก็จากอีกอีกอารมณ์หนึ่งไงอ่าเพราะเนี้ยเราจะไม่ อ่าไม่ได้มาบอกมาสอนกันแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้มาบอกมาสอนกันแล้ว อันนี้เราก็จะ แสดงในบทบาทของเรานะครับ อ่า ถึงแม้กระทั่งเราจะ มามารวมตัว กันหรือว่าอ่าอาจจะ เคยเล่นด้วยกันมาก่อนหรือนานแล้วไม่ได้เล่นด้วยกันหรืออาจจะไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้วมาขึ้นเวทีอ่านั่นนั่นหมายความว่าบุคลิก ต่างๆวิธีการแสดงวิธีการเล่นต่างๆนะครับก็ เป็น เอ่อวิธีการของใครของมันนะ อืม นะครับ ความเก๋าเกมบนเวทีนะครับ ตลก ที่มีประสบการณ์นะครับ ที่ เล่นเก่งแล้วอะไรเงี้ย อืม เล่นเป็นแล้วอ่ะตลกมันไม่ได้มีว่าเก่งไม่เก่งนะครับ มันก็คือคือเล่นเป็นแล้วนะครับ อืม เพราะนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเล่นแสดงหน้าเวทีก็วิธีการก็จะต่างกันไปนะ เพราะว่า เอ่อไม่ต้องมาบอกกันว่าเอ้ยเล่นอย่างนั้นสิอย่างนี้สิอะไรเงี้ยเพราะว่า อืมอย่าลืมว่า ผมก็เล่นมาเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ อืม มันก็สามสิบกว่าปีแล้วอ่ะ ทุกคน นะมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเล่นได้สี่ห้าเดือนหรือว่า เพิ่งได้เล่นได้ปีเดียวนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ <coughs> เขาเลยเขาเลยเรียกว่า อ่า แกงแกงเหมือนกันแต่คนละหม้อนะ ขึ้นไปบนเวทีเนี่ยเอาหน้า นะครับ ไม่มีไม่มีทาง อ่าที่เราจะยืนตายหรือ เราจะยอมแพ้นะครับ อืม ก็เหมือน เหมือนพี่ดักแด้เชิญยิ้มอ่ะ พี่ดักแด้กระโปรงแดงนะแกก็เคย แกเคยพูดไว้นะเรื่องนี้แหละ ขึ้นบนเวทีเหมือนชกมวยอ่ะ นะครับขึ้นไปชก ชกมวยชกให้น็อกอ่ะให้น็อกจนได้อ่ะขึ้นไป ชกไม่ได้หรือยอมแพ้อะไรเงี้ยนะครับมันก็มันก็ไม่ใช่แหละนะครับเป็นตลกมันก็ต้อง มันก็ต้องแบบขึ้นไปต่อสู้กันบนเวทีอ่ะนั่นแหละนะครับวิธีของตลกนะครับ อืม บางคนเล่นมา เป็น <coughs> ห้าปีสิบปีก็ยังใช่ว่าจะ อันนั้นนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ว่าจะคล่องซะทุกอย่างนะบางครั้งอ่ะบางมุกบางมุก มุกบางมุกเราก็เล่นไม่ได้นะครับ อืมวิธีการเล่นตลกมันมีหลากหลายนะครับมันมีหลายคณะมันมีหลายทีมมีสมัยแต่ก่อนนะครูบาอาจารย์รุ่นครูบาอาจารย์วิธีการเล่นต่างกันไปนะแล้วแต่ใครจะเล่นแนวทางไหนใช่ไหมอ่าอย่างแนวทางเชิญยิ้มเนี่ยเขาจะอ่าเขาจะมีวิธีการเล่นมีวิธีการแนวทางการท่องกลอนนะครับ อืมอย่างพวกอย่างที่อ่าอาจารย์โน้ตอาจารย์เป็ดเงี้ย นะครับเขาก็เล่น พวกพี่เต่าเชิญยิ้มพวกอะไรเงี้ยตั้งชุดเชิญยิ้มอ่ะนะครับเขาก็มีบทมีกลอนมีท่องนู่นนี่นั่นอะไรอ่า มีท่องไปเรื่อยๆมันครับนี่ก็วิธีการเล่นของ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 เขานะเพราะว่าบางอ่า เราไม่สามารถจะเล่นแบบเขาก็ได้นะครับอืมอย่างยกตัวอย่างอย่างอะไรนะอ่ารถบัสรถเบนซ์รถเข็นมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย เย่ เย่อะไรนะเย็บตะเป็นตะปืดเย่เย่แป้นเย่ปืดอะไรพวกที่ที่เขาท่องกันอ่ะผมท่องไม่เป็นอันนี้พูดตรงเลย นะครับแม่ติ๋มเชียงใหม่ไม่ใช่ลำปางอะไรอย่างเงี้ยแม่สะอางเมืองแพร่นะแม่แล้วแม่มึงนั่งไหนแฮ่อะไรเงี้ย อ่าอันนี้ซึ่งผมไม่ได้ไม่ได้มีแนวทางมาแบบนั้นนะครับไม่ อ่าแล้วก็อีกหลายๆคนที่ ก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับตลกอย่าคิดว่าเล่นเหมือนกันนะครับอ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์ดูดอกกระโดนเนี่ย นะครับเขาก็ไม่ได้ท่องแบบนี้เขาก็ท่องไม่เป็นนะครับอ่าพี่หม่ำเนี่ยพี่หม่ำแกก็เคยพูดในรายการอ่านะครับแกก็เคยพูดนะว่าก็ไม่ได้ท่องแบบนี้ก็เล่นไปอีกแนวหนึ่งนะครับของพี่หม่ำของของป่าเทพนะครับป่าเทพโพงามเงี้ยวิธีการเล่นนะครับมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเหมือนโรงเรียนอ่ะทุกคนอืม เอ่อได้วิชามายังไงก็อย่างนั้นนะครับ นะ ผมเนี่ยอ่าได้วิชามาจาก เอ่อพี่พี่เหลือเฟือนะครับหัวหน้าเหลือเฟือเนี่ย นะครับเหลือเฟือมกจกเนี่ยนะครับผมได้จากวิชาตรงนั้นมาก็พอสมควรนะผมก็ตอนที่ผมออกจากหัวหน้าเหลือเฟือมาสมัยนั้นนะผมก็ออกมาทำทีมแล้วก็มาเล่น เอ่อ ผมก็หยิบมุกที่เคยเล่นกับหัวหน้าเหลือเฟือมานะครับก็เล่น ลักษณะคล้ายๆแบบนั้นมานะครับแล้ววันนี้เราก็ ก่อนหน้านู้นอีกนะครับก่อนหน้าที่จะอยู่กับพี่เหลือนะครับสมัยก่อนนู้นก็ก็จะเล่นกับตลกอีกต่างๆวิธีการเล่นก็จะต่างกันไปนะครับพอถ้าเราอยู่คณะไหนที่ เอ่อ ที่ว่าเป็นแนวทางได้นะเราก็เราเอามาเล่นเราก็จำที่ที่เราเคยเล่นอยู่ตรงนั้นนะครับหลายคณะนะครับอ่าไม่ต้องอื่นไกลเลยนะครับตลกคณะซูเปอร์โจ๊กเนี่ย นะครับ ซูเปอร์โจ๊กเนี่ยนะครับเขาจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะ ดี เอ็น เอ เหรอ นะครับอืมสายเลือดอะนะครับ ฝึกมาแบบอย่างนี้ตั้งแต่ยุคสมัยนะครับซุปเปอร์โจ๊กยุคไหนก็แล้วแต่นะเขาจะมีมุกเพลงอะนะครับตั้งแต่ยุคก่อนพวกที่อาจารย์จุ๋มจิ๋มน่ะอาจารย์จุ๋มจิ๋มเข็มเล็กอะไรเงี้ยนะครับตั้งแต่ อ่า แก๊งเก่าๆนู่นนะครับก็จะเล่นเป็นแนวนะครับ ร้องเพลงเสียงต่ำเอ่อเสียงกลางเสียงต่ำเสียงสูง อ่านะครับ อ่าลูกคออะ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 ไรเงี้ยซูเปอร์โจ๊กเล่นมาตั้งแต่ เอ่อถ่ายถ่ายทอดมานะครับตั้งแต่พออาจารย์จุ๋มจิ๋มเข็มเล็กนะครับเสียชีวิตไปนะครับอ่าคณะซูเปอร์โจ๊กก็ยังเล่นกันอยู่นะต่อเนื่องอย่างพวกอาจารย์ทองเปียอะไรเงี้ยอ่าแกก็จะแกเป็นตัวปูด้วยนะครับ พวกพี่พลพันลาวพวกพี่ศรีบานซุปเปอร์โจ๊กนะครับ พี่สุเทพศรีใสต่างๆเนี่ยที่เขาก็อ่าพอพี่สุเทพศรีใสแยกออกมาทำทีมเองก็ก็เล่นมุกแบบอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบ อ๋อสืบทอดกันมาเลยอ่ะตลกคณะซุปเปอร์โจ๊กเนี่ยแบบใครเอามาเล่นก็จะมาเล่นแนวทางแบบอย่างนี้อย่างนี้เป็นเพลงร้องเพลงอ่ะไม้จอปากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะครับร้องเพลงเอ่ยชื่อจังหวัดนู่นจังหวัดนี้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือเป็นแนวทาง นะครับแนวทางเขาเลยนะครับตลกมันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอืมพอแยกแยกแยกเอามาเล่นเนี่ยทุกคนก็เล่นได้หมดแหละอ่าวันเนี้ย เอ่อ เวลาเล่นนะเล่นก็มันก็อย่างที่บอกอ่ะเล่นมุกเดียวกันน่ะแต่แต่วิธีการขยับ คำพูดบ้างอะไรบ้างลักษณะท่าทางบ้างอะไรบ้างอ่า มัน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 ต่างกันนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกอย่างนะแม้แม้กระทั่งแนวทาง เอ่อวิธีการเล่นจะเหมือนกันก็จริงนะทุกคน อย่างที่ผมบอกนะ อย่างที่ผมเรียนท่านไปนะครับอืม เพราะฉะนั้น อืมอย่างผมเนี่ยผมเล่นตลกมาก็หลายๆคณะเนี่ย <coughs> เอ่อผมก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นเอ่อได้กับทุกๆคนนะครับทุกๆคณะเหมือนกัน ผมก็จะมีแนวทางของผมวิธีการเล่นของผมซึ่งจะต่างบางครั้งก็อาจจะร่วม ร่วมกลุ่ม กับเพื่อนได้อ่าบางทีอาจจะ ร่วมไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็บางทีอาจจะไม่เข้ากันไม่ใช่ร่วมไม่ได้หมายความว่าเล่นร่วมกับเขาว่าไม่เข้ากันบางครั้งอ่าบางครั้งอาจจะ อาจจะเข้ากันถ้าเข้ากันมันก็ดีไงนะครับ อืมตลกอ่ะมันก็เหมือนอ่าเหมือนฟุตบอลน่ะนะเล่นเล่นเข้ากันเงี้ยเล่นเล่นแบบว่า เอ่อไม่ต้องซ้อมอะไรมากมายอ่ะเล่นเป็นทุกคนอ่ะพอลงสนามปุ๊บก็ส่งกันไปส่งกันมานะครับต่อบอลนู่นนี่นั่นยิงประตูเงี้ยอารมณ์ตลกคล้ายๆกันนะครับพอลงสนามหรือขึ้นเวทีอ่ะนะส่งมุกกันไปส่งมุกกันมาส่งนู่นนี่นั่นโป๊ป้าโป๊ป้านะอ่า มันก็จะเคยเห็นนะเคยเห็นเคยได้ยินมุกนี้มุกนี้ก็มันบางครั้งมันมันเป็นมุกตลาดนะอืม คำว่ามุกตลาดเนี่ยมัน เอ่อ มุกตลาดเนี่ยภาษาตลกเขาเรียกว่า หลายๆคนเคยเล่นอ่า คณะนั้นคนนั้นคนนี้เคยเล่นนี่เคยเล่นมุกมุกตลาดพอขึ้นเวทีก็จะเคยได้ยินแหละอ่า นะครับมุกตลาดนะครับ ภาษาตลกเขาเรียกว่ามุกตลาดแบบ เคยใครเอ่ยอะไรมาเงี้ยรู้เลยพูดก็เตรียมรับได้เลยอะไรเงี้ย อ่าง่ายๆนะครับอืม แต่ถ้ามุกล็อกมุกประจำตัวเงี้ยอ่าพอเนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ เอ่อสมัยก่อนเนี่ยมันง่ายนะครับง่ายต่อการ รับรู้นะครับมุกประจำตัวเนาะ แต่ละคนนะครับเพราะว่าตลกสมัยก่อนอ่ามันก็เจอกันตามคาเฟ่นะเล่นต่อต่อต่อกันนะครับบางคนก็เคยเห็นไอ้อันนี้เล่นนี้อ่าพออ่ามีโอกาสมารวมตัวกันนะครับมีโอกาสได้เล่นร่วมกันเงี้ยก็จะรู้แล้วว่าใครเล่นลักษณะไหนอะไรยังไงเงี้ยก็รอกันรอฟังกันอะไรเงี้ย นะครับอืมแต่ว่าสมัยเนี้ย เอ่อมันก็จะไม่เคยเห็นเพราะว่ามันไม่มีคาเฟ่ให้เล่นต่อกันแบบนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เวลาเล่นตลกอะอาจจะลงไปใน YouTube นะอย่างของผมเนี่ยช่องผมเนี่ยลงใน YouTube นะครับ ก็ บางคนก็เคยดูบางคนก็ไม่ดูบางคนก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับมันก็ บางทีแต่ถ้ามุกตลาดตลาดเลยอย่างที่ผมบอกโอ้ง่ายเลยสบายนะครับเล่นแบบ สบายเลยนะครับคุย <coughs> อย่างวัน วันเนี้ยผมก็จะกำลังจะเดินทางไปนะครับแสดงกับ ตลก ก็ทีมทีมช้างซังเชิญยิ้มแหละแต่ว่าวันเนี้ย ขึ้นไปสวม เฮียหมูบางรักซอยเก้านะครับ อืมเฮียหมูเนี่ยผมก็ เคยร่วมงานกับแกที่ตอนนั้นนะที่น่าจะสองปีกว่าแล้วมั้ง ที่ไปไอ้ ปากช่องตอนนั้นนะ ที่ผมก็เคยถ่ายลงลงลง YouTube ไปแล้วแหละ สองปีที่แล้วนั่นละมั้ง อืม อย่างเงี้ยภาษาตลกอ่ะเขาเรียกว่า คือเป็นกันทุกคนอ่ะพอขึ้นไปแล้วก็แค่บอกบอกข้างล่างนะ <coughs> ก็คล้ายๆลิเกผมผมเคยได้ยินนะคนที่เขาเล่นลิเกอ่าเขาก็จะบอกแนวทางเฉยว่าเรื่องนี้นะอ่าเรื่องสังทองอ่าเรื่อง พระอภัยมณีเรื่องอ่า อะไรอ่ะ ผีเสื้อสมุทรนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยอืมเขาก็จะบอกชื่อเรื่อง แต่เขาไม่ได้บอกบอกหมดทุกคนว่าจะร้องอย่างนี้หรอกเขาก็จะมีบทมีกลอนของใครของมันเอามาร้องใส่แล้วก็เล่นไปในเนื้อเรื่องนะตามบทตามเรื่องนะครับ ตลกตลกตลกก็คล้ายกัน นะครับ เดี๋ยวจะเล่นนี้นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็บอกกันนะบอกไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่ยากนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้วนะ แต่บางคน เอ่อบางคนขี้ลืมไง นะครับ ขี้ลืมบ้างอะไรมั่ง บางทีก็ หลงหลงลืมลืมมุกเงี้ยนะครับ อ่ะ ก็ตามนั้นเนาะทุกคน วันนี้ก็ มี ประเด็นมาพูดเรื่อง เรื่องนี้แหละเรื่องไอ้ ตลกกับเล่น รูปแบบต่างกันนะครับ เล่นตลกเหมือนกันนะครับมุกเดียวกันแต่วิธีการเล่นนะครับไม่เหมือนกันเนาะเป็นบทสรุปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง ทางนะครับของบอยซังนะครับทุก ทุกอะไรนะเขาเรียกทุกแพลต แฟตแฟตฟอร์ม ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะแพลตฟอร์มหรืออะไรประมาณเนี้ยหลายๆช่องทางอ่ะเข้าไปติดตามได้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านอ่าทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ เอ่อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับตอนนี้ เอฟ ซี เข้ามาเยอะแล้วนะครับติดตามเข้ามาเพิ่มเติมกันทุกวันทุกวันขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะครับ คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะครับ ก็ แต่ก็ต้องทำงานด้วยนะ นั่งคิดนอนคิดก็ไม่ได้นะทุกคน อืม แต่ก็ต้องทำงานด้วยนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับผม เอาไว้คลิปกัน เอ้ย ขอขอโทษขออภัย เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกด Subscribe นะครับ กด กดไลค์ให้หน่อยนะครับทุกคน ผมเห็นคนกดไลค์ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ อืมเผลอๆบางคลิปไม่มีกดไลค์ด้วย เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะ แล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยนะครับผม อ่ะ โชคดีมีเงินใช้ คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม